สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันเจอกับอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ไม่มีชื่อรายการไม่มีอะไรทั้งนั้นค่ะ คือเรื่องของเรื่องอ่ะ เป็นคนชอบกินไอติมอยู่แล้ว แล้วก็ไถหน้าฟีดเบื่อไอติมสเวนเซ่นเบื่อไอติมแบบท้องตลาดทุกๆอุ๊ยพูดได้ไหมพูดได้ไหมคะ
พูดได้
ไม่ได้เนาะเอาช่างมันช่างมันอ่ะประเด็นคือเบื่อไอติมเดิมๆแล้วคราวที่แล้วก็ลองสั่งไอติม Homemade ที่เขามีส่งทั่วประเทศดูก็เอออยากลองยี่ห้ออื่นๆบ้างไถไปไถมาก็เจอยี่ห้อนี้ค่ะ อ่ะไม่รู้เห็นหรือเปล่าเดี๋ยวถ้าไม่เห็นก็ให้ขึ้นนี่ตรงไหนสักที่หนึ่งนั่นแหละค่ะเป็นยี่ห้อ MUSE นะคะอ่านถูกหรือเปล่า M U S E อ่ะ อ่ะมันมีหลายรสให้เลือกแล้วเขาก็จะเด่นเรื่องเป็นแบบว่าตามฤดูกาลผลไม้ตามฤดูกาลอะไรอย่างเงี้ยแต่เราเลือกมาหกรสด้วยกันนะคะซึ่งไม่มีผลไม้ตามฤดูกาลที่อะไรเลยนะคะอ่ะไป ไป อ่านี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาของถ้วยไอติมนะคะเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อะพายโค้ดอะไรสักอย่างนึงอะไม่รู้อะ นี่นะคะตรงเนี้ยก็จะเป็นแบบเหมือนกันทุกรสเลยนะคะอ่าไม่มีอะไรเหมือนกันทุกรส อ๋อ อ่ะรู้แล้วอันนี้น่าจะนะคะน่าจะถ้าเป็นแบบเนี้ยอย่างเงี้ยน่าจะเป็นแบบรสผลไม้
ยื่นมาได้ลองอีกลองอีก
อ่ะ ถ้าเป็นอย่างนี้น่าจะเป็นรสผลไม้เห็นไหมเป็นสีชมพู อย่างนี้จะเป็นรสแบบพวกเป็น
เอาลงตามตามลงตามหน่อยเออ
เป็นครีมเป็นนมอะไรธรรมดา
ไม่เห็นเว้ยหมุนหมุนหมุนโอเค
อ้าว สีฟ้าอย่างนี้เลย นี่นะคะชื่อรสก็จะอยู่ตรงนี้จึงอ่ะมาเริ่มเลยไหมอ่ะเริ่มจากหนึ่งเดียวที่เรามีนะคะ รสมะพร้าวน้ำหอม
ตรงนี้ ตรงนี้นี่เอออย่าเพิ่ง
น่าลำบากจังเลยค่ะฮะเราไม่มีกล้องหลายตัวเหรอ
อ่ะ อ่ะโอเคไปกลับมีตัวเดียว
เราไม่มีกล้องหลายตัว
ไม่มีตัวเจาะ
โดนบังคับให้รีวิวด้วยเรื่องเรื่องอยากกินเฉยๆก็ไม่ได้ อ่ะนี่ค่ะ อันแรก เนื้อเป็นอย่างนี้ โอเคมาลอง <laughs> กูอยากจะว่า เอาล่ะเกียร์นี้ละกัน
เฮ้ยทิชชู่เอาใส่ถ้วยใส่ถ้วยไว้ใส่ถ้วยไว้เอา
ไม่เอามัน กินได้นี่ เสียดายอ่ะมันถ้วยละกี่บาทเดี๋ยวต้องเข้าไปดูในเพจจำไม่ได้ละ เดี๋ยวเขาจะมีโปรแบบสี่ถ้วยอะไรอย่างนี้อยู่อ่ะชิม โตเช็ดแล้วไม่เป็นไรหรอก
เออ
อืม หอมมะพร้าวเลยอะ มะพร้าวเลย ในนี้ก็จะมีความมีเนื้อมะพร้าวอยู่ข้างใน ผสมอยู่ เอาหมดแล้วเหรอ ให้ชิมแค่นั้นอะ คือกูก็กินนิดเดียวอะ มึงกินแบบหมดเลยอะถ้วยอะ มารีวิวไหม น่าจะ work กว่า เหมือนเป็นมะพร้าวที่ผสมนม ถ้าเคยกิน น้ำมะพร้าวปั่นอะตาม ตามตลาดนัดอะที่เป็นน้ำมะพร้าวนมนมปั่นอะ feel จะคล้ายๆแบบนั้นค่ะ อืม แต่หวานเลยอะส่วนตัวรู้สึกว่า คนชอบหวานก็จะหวานไปเลย คนชอบหวานน่าจะชอบ อืม ใช่ feel เหมือน มะพร้าวนมสดปั่น อ่ะ อย่างนั้นเลย เป๊ะ อ่ะ
เนื้อตัวเนื้อเนื้อไอติม
ส่วนเนื้อ เนื้อมีความไม่ได้เนียน แล้วก็ไม่ได้หยาบขนาดนั้น มีความแบบพอดีพอดีอ่ะ
ละเอียดแต่ไม่เกล็ด
เออ ใช่ มี มีความเกล็ดนิดนึง ละเอียดแล้วมีความเกล็ดนิดนึงแล้วผสม
ไม่อาจจะเพราะเราฟีด
ไม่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  มันเป็นตัวเนื้อไอติม ตักข้างล่าง เมื่อกี้ตักข้างล่าง ก็จะเป็นเนื้อแบบนั้นอะ คล้ายๆ ออกจะบิงซูก็ไม่ใช่อะ ประมาณนั้นอะ อืม แล้วก็มีเนื้อมะพร้าวผสมอยู่เล็กๆ แต่หอมมะพร้าวอะ คือหอมเลยอะ แต่ไม่ได้แบบว่าเนื้อมะพร้าวเยอะอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่แบบโอเค เหมือนอย่างที่บอกอะ เหมือนกินอีน้ำมะพร้าวปั่นอะแบบนั้นเลย
แต่ยังตอบได้ไม่หมดเพราะว่าเรากินไปแค่สองคำสามคำไม่รู้ว่ามะพร้าวเยอะไหม
อ่าอ่า อ่าใช่ใช่อ่ะรสต่อไปนี่เปลี่ยนช้อนนะรสต่อไปนะคะ เป็นรสชานมไข่มุก ชานมไข่มุก ลูกมาดูด้วย จากที่สังเกตก็จะมีแบบมีความผสมเนื้อไข่มุกเล็กๆเห็นปะ เออน่าจะน่าจะเหมือนกันหมดเลย เป่าทำไม <laughs> เป่าทำไม อืม เนื้อไอติมไม่ได้มีความเนียนขนาดนั้นจริงๆ น่าจะเป็นทุกรสชาติ ไม่ได้เนียนแบบครีมไปเลยอ่ะ มันมีความมีเป็นเกล็ดอยู่อ่ะ คล้ายๆไอติมแบบไอติมตักไผ่ทองอะไรอย่างเงี้ย อืม หอมชาอ่อนๆ ผสมไข่มุกสับๆ มาด้วยในทุกรสชาติประมาณนี้ค่ะ อ่ะ ลองชิมดูแล้วก็
โห
หอมชาอ่อนๆใช่ไหม
โคตรหอมเลย
อืมแต่ว่า
ชาหอมหอมมากเลย
หอมชาอ่อนๆนะ ไม่ได้หอมแบบ
ไม่ใช่หอมตีจนฉุนน่ะ
อืมหอมอ่อนๆหอมอร่อย
หอมอร่อยอ่ะหอมพอดีอ่ะ
ใช่ เหมือน เอาตรงๆชานมไข่มุกเป็นยังไง
เหมือนกินชานมไข่มุกดีๆแต่ดีๆเลยนะร้านดีๆเลยอ่ะ
อันนี้ก็เป็นอย่างนั้นเลยแบบ แบบนั้นเลยใช่ค่ะใช่ อ่ะ รสต่อไป เดี๋ยวมันจะไม่จบเนาะ
ฝา
อืม นี่ อ่ะ รสต่อไปค่ะ รสสตรอเบอรี่ชีสเค้กคือ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้คือจับอะไรได้ก็รีวิวเลยนะ ไม่ได้แบบว่าเรียงรสชาติอะไรขนาดนั้นอ่ะ รสสตรอเบอรี่ชีสเค้กก็อย่างที่สังเกตนะ เนื้อมันก็จะเป็นแบบ เหมือนมีบลูเบอรี่มีอะไรอะข้างในเออ
เพียง
เหมือนก็คือสตรอเบอรี่ชีสคือสองรสที่กินไปอะแบบ
รสอะไรก็มีสิ่งนั้นอยู่ในนั้นจริง
เออรสอะไรก็คืออันนั้น คืออันนั้นเลยอย่างเงี้ย อันนี้ก็ลอง แต่ไอติมเขาค่อนข้างละลายละลายง่าย พอสมควร
ๆงั้นเราควรเอาไปแช่ก่อน
อืม ใช่ใช่ อืม เนื้อตัวนี้จะมีความ อ้าว เสียงดัง เนื้อตัวนี้จะมีความเนียนกว่า หวานเลยอ่ะ ส่วนตัวรู้สึกว่าอันนี้หวานไป แล้วคำไหนที่กัดโดนไอตัวสตรอเบอรี่อ่ะ รู้สึกว่ามันเป็นแบบ ออกแบบหวานเจี๊ยบ ออกปีโป้ ออกออกกลิ่นทำไมไม่รู้แต่ออกกลิ่นปีโป้เล็กๆอ่ะ
อืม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 
อืม มันเป็นเพราะ
คล้ายๆกลิ่นนมแมวแต่มันไม่ใช่นะ
เออ มันมีความเป็นไอติม อ่ะถ้าบอกว่าเป็น ยาคูปีโป้ก็น่าจะ
ไม่ไม่ไม่ใช่งั้นมัน
เกือบจะยาคูปีโป้อะ
มันมันไม่เหมือนอันที่ผ่านอันที่ผ่านมาคือสิ่งนั้นทำให้เป็นรสนั้นแต่นี่คือเหมือนพยายามจะทำเป็นรสนั้น
อืม ไอติมตัวไอติมพยายามจะทำเป็นชีสเค้กแต่ว่าเป็นชีสเค้กที่ออกหวาน แต่เนื้อเนียนเนื้อเขาเนียนจะเนียนกว่าสองรสที่แล้ว
แต่ไม่ใช่ไม่อร่อยนะอร่อย แต่ไม่เท่าสองอันนั้น
ส่วนตัวเราไม่ชอบเรารู้สึกว่าหวานไป
อืม
อืม
คือเอา
เคยกินสตรอเบอรี่ชีสเค้กอีกยี่ห้อหนึ่ง
ไม่พูดแล้วกันไม่พูดไม่พูดเยอะนั้น
แล้วอร่อยกว่านี้ ใช่
แต่ถามว่า
อ่ะ เก็บ
แย่ไหมไม่แย่แต่ไม่ได้ปลื้มเท่าสองอันนั้น
no เอ่อ maybe โอเค อาจจะโอเคสำหรับ
บางคน
บางคน อ่ะเอาหวานอะหวานเลย ตัวแครกเกอร์ก็ไม่ต้องพูดถึงอะเนาะเมื่อกี้ ตัวแครกเกอร์ก็
อืม ลุยลุย
อืมไม่ค่อยเท่าไหร่ อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่
มัน
ไม่ชอบ ยาคูปีโป้ค่ะ อ่ะยาคูปีโป้ เหมือนเดิม เนื้อก็มีความแบบ
อย่างนี้แหละ
แต่เนื้อเขาละลายเร็วเนาะ อืม เนื้อเนียน ไม่ได้มีความเนียนเป็นเกล็ดอะแต่ไม่ได้เนียนขนาดนั้นนะ แต่ไม่ไม่ไม่ได้มีความเป็นเกล็ดแบบ
หรือเพราะสองอันนั้นยังไม่ละลายดีวะ
อืมอืมอืม
เป็นไปได้ แต่อร่อยอร่อยสองอันแรกอร่อยมาก
อืมยาคูปีโป้ที่มีความผสมนมให้มันเนียนขึ้นนะคะ ยาคูปีโป้ปั่น
เนื้อดี
ยาคูปีโป้ปั่น
โห
is the best
แบบที่ชอบเลย
is the best อร่อย ยาคูปีโป้ปั่น เดี๋ยวขออนุญาตให้ตากล้องเอาไปแช่ ดีอร่อย เนื้อปีโป้แบบว่าไม่ได้แบบ เนื้อปีโป้ที่อยู่ข้างในคือแบบกำลังดีเลยอ่ะ โอเคอร่อย
อันนี้อร่อยอร่อยมากเลย
แต่ รู้สึกว่าจากที่กินมายี่ห้อเนี่ยจะติด ติดหวานอะ
หวานได้สิแบบที่ไอติมเป็นแหละคือ
เออหวานหวานแต่รู้สึกว่าอ่ะอ่ะ
ไม่ได้แหลมนะไม่ได้หวานแหลม
ใช่ใช่ใช่แต่รู้สึกว่าหวาน
แต่เป็นอะไรที่รสชาติหวานใช่
เป็นไอติมที่หวานถ้าใครแบบไม่ชอบหวานก็คือ
ก็กินได้ไม่มันไม่ได้แหลมโดดขึ้นมาจนรู้สึกว่าหวานอย่างนั้น
ใช่แต่ว่าแต่ให้กินหมดหมดถ้วยนี้ไม่ไหว
ไม่ไหวไม่ไหว คนปกติเขาก็ไม่กินหมดถ้วยกัน
อ่ะ อ่ะรสนี้ รสชาชาอะไรเนี่ย
ชาไทย
อ่ะชาไทยเฉาก๊วยอันนี้เป็นรสที่สามีชอบทุกรสเลยนะคะ แล้วว่าเนื้อเขา เนื้อเขาเนียนอย่างเงี้ยแหละเนียนแต่ไม่ได้เนียนมาก แต่อันนั้นอะยังไม่ละลายเกล็ดน้ำแข็งมันเลยเกาะ ทุกอัน
เนื้อดีนะเป็นเนื้อที่ตีดีแบบพอดีอ่ะ ถ้านวลกว่านี้ก็จะ
เป็นไอติมอืมอืมมันไม่ได้นวล
ไม่ไม่ไม่โอเคอ่ะ แต่
ขนาดนั้นอู้อันนี้อร่อยเลยอะหอมชา
ชาดีชาดีทุกวันเลย
หอมชา
ไหนไม่เชื่อ
ชอบอันนี้มากกว่า ตัวชาอะไรอะชานมไข่มุกอะเพราะว่าอันนี้มันเป็นความไทยอะชาส้มอะกินกับเฉาก๊วยแล้วเฉาก๊วยเขาแบบมันไม่เหมือนไข่มุกอะที่เวลาเอาไปแช่แข็งแล้วมันจะมีความแข็งอะ
ชานมไข่มุก อืม อันนี้ไม่หวาน
อืม
หวานน้อย
ชาหวานน้อยชาอันนี้แล้วก็หวานน้อยไม่ได้ค่อยได้หวาน
ก็ยังหวานแต่อันนี้หวานน้อยกว่า
เออ
อันนี้อร่อยเลย
แล้วตัวเฉาก๊วยคือแบบชอบกว่าไข่มุกตรงที่
ไม่ มันเคี้ยวง่ายกว่า
ใช่มันกำลังดีมากอร่อยดูจากดูจากการควักได้
เหลืออีกอันหนึ่งใจเย็นเหลืออีกรสหนึ่ง
อร่อย อร่อย อ่ะ รสต่อไปโอ้ยรสต่อไปคือแกะไม่ได้เด้อ
รสอะไร
ให้ทาย
ไข่เค็มปะ
ใช่รสไข่เค็ม นี่ค่ะ อือหืออันเนี้ยคือเปิดออกมาแล้วได้กลิ่นไข่เค็มอ่ะไม่ได้แบบอาดม ดมก่อน
มันคือแบบ
มันเค็มมันเป็นรสเค็มขึ้นมา
แต่ไม่ใช่มันเป็นกลิ่นไข่เค็มที่ไม่ใช่กลิ่นไข่เค็มอ่ะ
มัน
มันไม่ใช่ไข่เค็มแบบที่เวลาจะผัดหมึกแล้วได้กลิ่นก่อนมันไม่ใช่ไข่เค็มแต่มันรู้ว่านี่คือกลิ่นไข่เค็มอ่ะ
อ่าใช่ใช่ เออไอของหวานจ้ะ
เออ
อ๋อข้างหน้าก็จะมีความ เนื้อจะเป็นขาวผสมไข่เค็มอย่างนี้นะคะ
กดกดลงหน่อยกดหน้าลงหน่อยเออ ไม่ใช่นะไม่ใช่หน้ามึง
อืม
หมูอะไรอะ
เป็นกลิ่นไข่เค็ม ไข่เค็มนวลๆพูดไม่ถูกอ่ะเนี่ย
แปลว่าอร่อย
อร่อย
ถ้ากินแล้วไม่ยื่นนาทีแปลว่าอร่อย
หวานน้อย แต่ไม่ได้มีความเค็มตีขึ้นมาเลยนะกลิ่นอะ
โห
กลิ่นที่เปิดที่แรกอะเป็นกลิ่นเค็ม เราคิดว่าเราคิดว่ากินเข้าไปแล้วมันจะเค็มมีความเค็มกว่านี้แต่อันนี้คือแบบ
เหมือนซอสไข่เค็มที่
นวลอะเออเหมือนซอสไข่เค็มใช
ปรุงดีปรุงพอดี่ ซอสไข่เค็มที่เวลาเอาไปทำพวกลาวาไข่เค็มอ่ะเป็นลาวาไข่เค็มที่ไม่หวานโดด
แต่ไม่ได้มีรสไข่เค็มแบบครีมขนาดไข่ รู้สึกว่าไข่เค็มขนาดนั้นอะมีแค่กลิ่นตีขึ้นมาแล้ว
เขาเรียกว่าอะไรได้โน้ตไข่เค็มแต่ไม่ใช่รสชาติไข่เค็มพูดงี้ได้ไหม
ใช่ งง
คือมีโน้ตรู้ว่าเนี่ยคือรสชาติไข่เค็มนะแต่เหมือนเหมือนไม่ได้กินไข่เค็มอ่ะ
อืม ได้กลิ่นไข่เค็มได้กลิ่นไข่เค็มแต่รสสัมผัสอะ
ไม่ใช่ไข่เค็มเลย
ไม่ไข่เค็มเออจะมีแบบมีความสากไข่เล็กๆเล็กๆเองอร่อยไม่หวานมาก อืม
อ่ะมาแช่
มาเดี๋ยวจะไล่หกรสชาติชอบสุดพูดพร้อมกันไหม
เดี๋ยวเพิ่งสรุปก่อน
สรุปว่า
คุ้มคุ้มความคุ้มค่าราคา
อ่ะสรุปว่ายี่ห้อ เอ่อยี่ห้อ MUSE Homemade นะคะเดี๋ยวเราต้องไล่ดูก่อนว่าเป็นเขาเรียกเป็นอะไรนะพายเขาเรียกเป็นพายสิบหกออนหนึ่งพายสิบหกออนเมื่อกี้พายละ สองร้อย สองร้อยหกสิบเก้าบาทแต่ว่าเขาจะมีโปรตลอดว่าสี่พายเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หกพายอะไรก็ไปดู
อันนี้เราหกพาย
เอ่อหกพายอันนี้ไปดูในเอ่อหกพายหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบห้าอ่ะใช่ใช่
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู
ให้เข้าไปดูในในเพจเขาได้นะคะแล้วเขาก็จะมีโปรโมชั่น ตลอดแต่ว่าต้องยอมรับเลยไอไอพวกกินไอติมส่งต่างจังหวัดเนี่ยต้องยอมรับเรื่อง
ค่าส่ง
ได้ยินเสียงลูกไหม <laughs> ค่าส่งส่งต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะค่อนข้างแพงนิดนึงแต่ว่าก็ ก็ถือว่าดีกว่าเราขับรถไปกรุงเทพไปซื้ออะไรอย่างเงี้ยก็โอเค
เอ่อยุคยุคโควิดยุคโควิดแบบนี้
ใช่แล้วก็ แก้เบื่อกินไอติมแบบรสเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม ก็ เนี่ยการส่งก็ไม่กี่วันอะ ทีนี้พูดถึงเรื่อง MUSE เอ่อราคาพายละสองร้อยหกสิบเก้าบาทความคุ้มค่า เต็มห้า เนี่ยเข้ามากวะไม่เป็นไรหรอกเนาะ แป๊บหนึ่งนะ อืมสรุปค่ะสรุป
ในหกรส
สรุปว่าหกรสเนี่ยเราชอบชานมเฉาก๊วยชาไทยเฉาก๊วยมากสุดชาไทยเฉาก๊วยคืออร่อยยืนหนึ่งรองลงมาก็จะเป็น
อาไทยเฉาก๊วย
อันดับสองเลย
ชานม ปีโป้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 
อันดับสอง อันดับสองชั้นชาชานม
ปีโป้อันดับสามชานม
อันดับสาม อันดับสาม เขาเป็น อะไรวะปีโป้อันดับสี่
อันดับสี่อ่าไข่เค็ม
ไข่เค็ม อันดับห้า
อะไรวะ
อุ๊ยมะพร้าว
มะพร้าวมะพร้าวสี่มะพร้าว
มะพร้าวไม่มะพร้าวฉัน
สี่มะพร้าว
ตีขึ้นมาสามเลยว่ะ
อันดับห้าก็เป็นไข่เค็มหกก็สตรอเบอรี่ชีสเค้ก
เออสตรอเบอรี่ชีสเค้กสุดท้ายเลยรู้สึกว่า
มันมันไม่ได้แย่นะมันไม่ได้แย่นะแค่เราไม่ชอบ
หวานอะเออแต่มันไม่ได้เออเออเคยกินดีกว่านี้แค่นั้นเอง
อืม
แล้วรู้สึกว่ายี่ห้อนี้คุ้มค่าไหมหรอให้เรา
เท่าไหร่สั่งมาเท่าไหร่รวมส่งอันนี้เราอยู่ชลบุรี
เอออยู่พัทยาเนาะ ก็จะ
คร่าว
ประมาณสองพัน
ๆรวมส่งทั้งหมด
เออประมาณพันกว่าบาทพันเก้าอะไรประมาณเนี้ยพันห้าอะไรประมาณเนี้ยสักอย่างพันห้าพันหกอะไรประมาณเนี้ย รวมส่งหกพาย การขนส่งก็โอเคไม่แย่แล้วก็
มาถึงก็แข็งแข็งอยู่
อืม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 ใช่ส่วนเรื่อง เอ่อรสชาติกับราคาเราคิดว่า
แล้วแต่คน
ใช่แล้วแต่คนแต่
มีตังก็ซื้อกิน
แต่แต่แต่สำหรับเรานะว่ารสรสชาติของยี่ห้อเนี้ยเป็นรสชาติที่ค่อนข้างเฉพาะแล้วก็หายากนึกออกไหมเขาไม่ค่อยทำกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม ไม่รู้เราไม่รู้ด้วย
เออเอออาจจะเดี๋ยวเดี๋ยวต่อต่อไปก็จะต้องลองหาดู
แต่ถ้าเทียบกับไปแบรนด์ดังๆที่เจอได้ตามร้านสะดวกซื้อเราเราไม่เจอรสพวกนี้แล้วก็
เออเออ ก็โอเค รู้สึกว่าไอ้รสถ้าอยากกินไอติมมะพร้าวอีกหรือไอติมที่ทำมาจากแบบว่าผลไม้อีกอะเราก็จะซื้อ
แต่ร้านนี้
ใช่และไอชาไทยเฉาก๊วยอะเราก็จะซื้อเพราะว่าเรารู้สึกว่าที่อื่นมันจะเป็นชาไทยเฉยๆไม่มีเฉาก๊วยอะที่แบบที่เนี่ย
ซ้ำแน่ ไม่แล้วมันไม่หอมชาแบบนี้หอมชาจริงหอมชามากหอมชามาก
ใช่ที่เนี่ยมันอร่อยอ่ะมันจะมีรสที่ทั้งซ้ำและไม่ซ้ำอืมเรียกว่าถ้าถ้าอยากกินอีกก็ซื้อได้
อืม
เออ เรียกว่าคุ้มอ่ะคุ้มค่าไหมคนอยากสำหรับคนอยากกินคนชอบกินก็คุ้มค่าค่ะซื้อเลย แต่ต้องเตือนไว้ว่าสำหรับใครที่ไม่ชอบหวาน เจ้านี้
ก็ทีนี้ก็ก็ลองลองดูก็ได้
ไม่ใช่ไม่ไม่ ลองดูได้แต่ว่า โดยส่วนตัวเราคิดว่าถ้าเจ้าเนี้ยไม่ใช่ทางเลือกสำหรับคุณคนที่ไม่ชอบหวาน
ไม่แต่ถ้าชา ก็ตอบไม่ได้ชามันไม่หวานขนาดนั้นอะรสอื่นเราไม่รู้ไง
แต่มันอ่ะต่อแต่ต้องบอกว่าชามันไม่ได้ชาแบบเข้มข้น เจ้านี้จะไม่ได้เน้นแบบว่ารสชาติหรือรสสัมผัสเข้มข้นแต่จะเน้นที่กลิ่นอะ
อืมกลิ่นหอมกลิ่นดี
กลิ่นเขาค่อนค่อน เขาเด่นเรื่องกลิ่นค่ะแต่ว่าไอ้รสชาติเข้มข้นขนาดนั้นไหมอะไรเงี้ยก็ก็ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เรียกได้ว่าเป็นไอติมที่แบบกินเพลินๆหวานๆทานง่ายสรุปแล้วก็คือ คุ้ม สำหรับเราแต่รสที่ไม่คุ้มก็คือสตรอเบอรี่ชีสเค้กไม่ได้
รสและโล เออเดี๋ยวจะแปะรสและราคาไว้ให้ก็ไปสั่งกันดูเอา
ใช่ไปสั่งกันดูแล้วรอบหน้าเราก็จะสั่งเราอ่ะชอบหาไอติม
ไอติมขนม
กินอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอ่ะก็ลองดู
หรือเนื้อเพราะออกไปไหนไม่ได้แล้วก็จะสั่งเข้ามากินที่บ้าน
ใช่ใช่ก็เลยสั่งส่วนใหญ่ของทุกอย่างก็คือจะสั่งออนไลน์แล้วเดี๋ยวมีอะไรน่ากินน่าสนใจเดี๋ยวก็
มาถ่ายดูอีก
จะมารีวิวให้ดูนะคะ บ๊ายบายค่ะไม่ลงแล้วนะ